กลับมาที่บทวิเคราะห์ของเราค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมตามที่บอกเอาไว้นะคะ ว่ามองไปอีกหนึ่ง step ช่องบกทำไมมันถึงมาเดือดเอาตอนนี้ ปลายทางและเป้าหมายคืออะไรกันแน่ เริ่มมีการวิเคราะห์กันแล้วนะคะ ว่าเป้าหมายของการที่ทำให้เกิดสถานการณ์ป่วนๆแบบนี้เนี่ยคือเรื่องของเกาะกูดค่ะคุณผู้ชมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่ช่องบกเลยนะ ทั้งแหล่งข่าวทหาร หน่วยงานความมั่นคง คือเขาพูดตรงกันนะคะว่าประเด็นข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องจับตาท่าทีของทางการกัมพูชาแบบใกล้ชิดมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเป้าหมายหลักที่เชื่อว่า น่าจะต้องการโยงไปถึงเกาะกูดเลยแหละ คือมีแนวพรมแดนลากยาวไงคะเชื่อมต่อกับเขตแดนทางบก อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหมที่มีความพยายามเร่งดำเนินการให้เห็นผลให้เร็ว เพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีกลุ่มทุนรอการลงทุนขุดแก๊สบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิ์ในอ่าวไทยอยู่แล้วด้วย คุณผู้ชมลองจินตนาการไปพร้อมกันนะคะ ความพยายามอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนสามเหลี่ยมมรกตโดยเฉพาะการเดินทางไปที่ศาลาตรีมุขของสมเด็จฮุนเซน แหล่งข่าวในพื้นที่ก็ตั้งข้อสังเกตว่า คือถ้าคุณมาอ้างกันง่ายๆแบบนี้ฝ่ายไทยก็อ้างกลับได้เหมือนกัน ชื่อเรียกสถานที่นี่คือชื่อภาษาไทยนะคะ ทั้งลาวกัมพูชาก็เรียกชื่อเดียวกัน เราก็เรียกกันว่าศาลาตรีมุขเรียกกันว่าสามเหลี่ยมมรกตฝ่ายไทยของเราเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมทางศาสนาแบบต่อเนื่องที่ศาลาตรีมุขทั้งฝ่ายทหารรวมถึงฝ่ายการเมืองพรรคการเมืองก็ไปสสเขตอำเภอน้ำยืนที่อุบลก็ไปคือเขาเป็นสสพรรคไทยรวมพลังก็เคยเข้าไปทำกิจกรรมมาแล้วเราเคยนำเสนอด้วยคือถ้าพิจารณาจากป้ายชื่อศาลาตรีมุขในอดีตเนี่ยยังมีคำอธิบายเลยอะค่ะว่าเป็นศาลารวมใจไทยลาวกัมพูชาเขียนแบบนี้จริงๆในป้ายและเมื่อเร็วๆนี้ทีมข่าวสืบสวนความจริงของ Nation ที วี ก็ลงพื้นที่ช่องบกไปไปสังเกตการที่เนินห้าร้อยรวมทั้งบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงด้วยก็ชัดเจนว่าอ้าวก็ที่อยู่ก็อยู่ตรงไทยอ่ะและจากจุดเนินห้าร้อยก็มองเห็นบริเวณสามเหลี่ยมมรกตแบบชัดเจนด้วย
ครับสำหรับพื้นที่ช่องบกเนี่ยเป็นช่องทางธรรมชาติอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักนะครับเป็นเส้นทางลงสู่ที่ราบเขมรและห่างจากช่องบกมาไม่ไกลก็จะมีสามแยกลาวที่จะเดินทางลงสู่ลาวใต้ได้ภายหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าสามเหลี่ยมมรกตเพราะว่าเป็นพื้นที่รอยต่อสามประเทศไทยลาวกัมพูชาคืออำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีเมืองมุลละปาโมกแขวงจำปาสักของลาวแล้วก็อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาเห็นไหมครับสามประเทศติดกันแบบนี้ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพเวียดนามและกำลังแนวร่วมสามัคคีประชาชาติกัมพูชาบุกยึดกัมพูชาโค่นระบอบเขมรแดงแล้วก็สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชามีผู้นำสามคนคือเฮงสำรินเจียซิมและฮุนเซน หลังจากที่เวียดนามยึดครองกัมพูชาแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยสมัยนั้นก็ร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนโดยใช้ไทยเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธสนับสนุนเขมรแดงจะได้ให้เขมรแดงไปทำการสู้รบกับทหารเวียดนามและทหารเฮงสมรินเหตุที่ไทยจะต้องดำเนินนโยบายหนุนเขมรแดงให้ไปสู้กับเวียดนาม ก็เพราะในยุคนั้นเนี่ยเวียดนามเขาก็มีแผนในการมายึดครองภาคอีสานของไทยเช่นเดียวกัน ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทหารเวียดนามได้เคลื่อนกำลังเข้ามายึดเนินห้าร้อยและช่องบกแบบเงียบๆเมื่อสักครู่เราอธิบายไปแล้วใช่ไหมว่าห้องช่องบกเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
อืม ใช่ค่ะ
ที่เคย
สูงสุด
มีการรบกันมาแล้วนะครับเมื่อเขมรแดงแจ้งข่าวมาว่าเออเนี่ยนะพบฐานทหารเวียดนามในเขตของไทยกองทัพภาคที่สองเวลานั้นก็มีการพิสูจน์ทราบและขับไล่ผู้รุกราน
อืม
จากต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็เกิดการสู้รบกันอย่างเต็มรูปแบบ ระหว่างทหารกองทัพภาคที่สองและทหารเวียดนามทหารเฮงสำรินช่วงแรกเนี่ยไทยเสียเปรียบนะครับเพราะว่าใช้ทหารราบเป็นกำลังหลักแต่ว่าช่วงหลังกองทัพภาคที่สองปรับยุทธวิธีมาใช้ทหารพรานปักธงชัย ผสมผสานกับกำลังของเขมรแดงทำสงครามจรยุทธ์ก็เลยยึดเนินห้าร้อยและช่องบกกลับคืนมาได้ อาจารย์สุรชาติถึงเรียกว่านี่เป็นวิกฤตการช่องบกสองห้าหกแปดไงเพราะว่าเหมือนกับภาคสอง
อืม อ๋อ มันเคยมีมาแล้ว
มันเคยมีมาแล้วตอนสองห้าสองแปดถึงสองห้าสามหนึ่งนะแต่สุดท้ายกองทัพภาคที่สองที่ร่วมกับทหารพรานของไทยแล้วก็ร่วมกับเขมรแดงก็ยึดกลับคืนมาได้จนกระทั่งเมื่อปี
โหดด้วย ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกชาติชายชุนหวันท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็ผลักดันให้เกิดสันติภาพในกัมพูชาชูนโยบายแปรสนามรบเป็นสนามการค้า สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีสมัยที่ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สองก็เลยได้ก่อสร้างศาลารวมใจไทยกัมพูชาลาวที่บริเวณเนินห้าร้อยและภายหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นศาลาตรีมุกเนี่ยครับเรียกขานเนินห้าร้อยกันว่าสามเหลี่ยมมรกตนี่คือที่มาที่ไปจนกระทั่งรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยก็มีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของสามประเทศ ยุคหนึ่งนี่ถึงขั้นมีแผนที่จะสร้างเป็นสนามกอล์ฟขึ้นมาด้วยนะคือในเมื่อเอ่อไม่ต้องรบกันเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นสนามการค้าเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจดีกว่าไหม
นั่นน่ะสิ
แม้ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยแต่
ค่ะ
ความตึงเครียดเนี่ยทำไมมันถึงมาเกิดเอาช่วงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา
เอาจริง ๆ ความตึงเครียดที่เราพูดถึงกันนี้เนี่ย ทุกฝ่ายน่าจะรู้ดีว่ามันเหมือนเป็นความพยายามจุดประเด็นจากทางฝ่ายกัมพูชาใช่ไหมคะ
ครับกัมพูชาเขาก็มีประเด็นการเมืองภายในของเขาเหมือนกัน
อืม เออ
เช่นลูกชายอดีตนายกฮุนเซนขึ้นมาก็อาจจะต้องมี
ค่ะ มาเป็นนายก อ่า
มี action อะไรบางอย่างให้คนยอมรับใช่ไหมครับแล้วเท่าที่คนที่เขาติดตามสื่อกัมพูชาเนี่ยนะเวลาสมเด็จฮุนเซนเวลาฮุนมาเน็ตท่านโพสต์อะไรเนี่ยฝ่ายที่อาจจะชาตินิยมหน่อยโอ้โหโพสต์ชื่นชม
อืม ค่ะ
เรียกว่าได้คะแนนได้แต้มในทางการเมือง
อ๋อ มันก็ได้คะแนนนิยมขึ้นมาอืม
ขึ้นมาทันที
ค่ะ